ตอนที่ความโลภของรัฐบาลโซเวียตเกือบจะทำลายทะเลไปทั้งอัน ทะเลอันนี้มันมีชื่อว่าทะเลอาเรา มันเคยเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก แต่ว่าในตอนนี้ทะเลอาเรากลายเป็นแค่แหล่งน้ำเล็กๆหลายๆอัน ที่ตั้งอยู่ระหว่างประเทศอุซเบกิสถานกับคาซัคสถาน แต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ทะเลอาเราอยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียต ซึ่งถือว่าเป็นความซวยของทุกคนนะครับ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นสหภาพโซเวียตเขากำลังเห่อสิ่งที่เรียกว่าฝ้ายอยู่นะครับ คือฝ้ายเนี่ยเป็นพืชที่ส่งออกและได้ราคาดีมาก ดีจะมีคนเปรียบเทียบว่าฝ้ายคือทองคำสีขาว สหภาพโซเวียตเขาก็เลยอยากปลูกฝ้ายเยอะๆ เพราะว่าแบบ cash money อ่ะ you know ซึ่งสหภาพโซเวียตเขาก็เลยเลือกตรงนี้เป็นที่ปลูกฝ้าย แล้วก็น้ำจากทะเลอาเราแล้วก็แม่น้ำรอบข้างมาใช้ แต่ว่าฝ้ายเนี่ยเป็นพืชที่ต้องใช้น้ำในการปลูกเยอะมาก เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาขุดคลองเขาก็เลยขุดคลองเยอะมาก ถึงขนาดที่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ระดับน้ำลดลงเฉลี่ยปีละ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรต่อปีนะครับ พูดง่ายๆก็คือเกือบจะดูดแม่น้ำเจ้าพระยาจนแห้งนะฮะ แล้วสิ่งที่ที่สุดนะ คือคลองที่เขาขุดมันแย่มาก คุณภาพงานมันห่วยมาก จนน้ำจำนวนมากที่เขาเอามา มันไหลทิ้งไปบนดินไม่ก็ระเหยทิ้งไปเยอะมาก คือแบบมึงจะทำลายระบบนิเวศเพื่อเงินมึงยังทำได้อย่างห่วยแตกเลยอะซึ่งทั้งหมดนี้ก็ได้ทำให้ทะเลอาเราลดจนเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสี่ นะครับ สหภาพโซเวียตดูดน้ำจนทะเลหายไปทั้งอันนะครับ สัตว์ที่อยู่ตรงนั้นก็คือตุยเย่กันหมดนะ สัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่ในทะเลอาเราก็สูญพันธุ์กันไปเยอะมาก ส่วนคนที่ใช้ชีวิตทำมาหากินอยู่ในบริเวณนั้น ก็ไม่ได้โชคดีกว่าสัตว์เท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าสารพิษเช่นยาฆ่าแมลง เกลือ แล้วก็อาวุธชีวภาพ ใช่ครับ อาวุธชีวภาพ สหภาพโซเวียตแม่งตั้งศูนย์วิจัยอาวุธชีวภาพไว้บนเกาะในทะเลอาเราตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งสารพิษที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็ได้ไหลลงไปสู่แหล่งน้ำที่คนแถวนี้ใช้กิน แล้วก็ได้เข้าไปในคอ ในตับ ในปอด ในกระเพาะ แล้วก็ในเลือดของทุกคนนะครับ ซึ่งก็เลยทำให้คนที่อาศัยอยู่แถวนั้น มีอัตราการเป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากนะครับ ซึ่งถามว่ารัฐบาลโซเวียตรับผิดชอบไหมคำตอบก็คือ คือจริงๆแล้วผมก็อยากจะจบคลิปนี้ด้วยเรื่องดีๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยจะมี เพราะว่าหลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายไป บางประเทศอย่างคาซัคสถานเนี่ยเขาก็ได้พยายามฟื้นฟูทะเลของฝั่งตัวเองขึ้นมาบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีใครรู้แน่ๆนะครับว่าทะเลอาเราจะสามารถฟื้นมาได้เท่าเดิมหรือเปล่า เฮ้ยสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปก่อนละ บ๊ายบายครับ